โอ้ เฮ้ย บอลลูนยักษ์ ครบรอบ2 ปี Game for Peace หรือว่า PUBG Mobile Server จีน ซึ่งมีบอลลูนยักษ์ลอยอยู่บนท้องฟ้าอย่างนี้เลย นี่เราสามารถขึ้นไปได้หรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โห โอเคครับ ก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีคุณผู้ชม แล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ หรือว่าวันสงกรานต์ด้วยนะครับ ก็ยังไงสงกรานต์นี้ก็ขอให้คุณผู้ชมเนี่ยมีความสุขมากๆเลยนะ อ๋อ ดูครับคุณผู้ชมในแผนที่ Erangel เนี่ยมันจะมีบอลลูนอยู่ด้วยกัน 2 ลูกนะครับคุณผู้ชม
飞机很快就要起飞了，各位特种兵请准备。
ซึ่ง เราสามารถขึ้นไปบนบอลลูนได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าภายในบอลลูนหรือว่าบนบอลลูนเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะ สนับสนุนโดย Golden เติมเกม บริการเติม UC ราคาถูกกว่าเติมเอง สะดวก ปลอดภัย ซึ่งตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นในการเติม UC เยอะแยะมากเลยนะครับ อย่างเช่น โปรโมชั่นยืนยาว เติมไม่อั้น และโปรโมชั่นที่ 2 โปรโมชั่นฟิวชั่น ราคาถูก บอกได้เลยว่าโปรโมชั่นนี้คุ้มมากๆครับผม หากคุณผู้ชมสนใจสามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Facebook ของทางร้าน หรือว่า LINE ID ของทางร้านได้เลยครับ ก่อนอื่นผมก็มีโปรโมชั่น แล้วก็กิจกรรมดีๆจากทางร้าน Golden Termgame มาแนะนำคุณผู้ชมนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่น ซึ่งเป็นโปรโมชั่นพิเศษที่มีเวลาเพียงแค่ 1 อาทิตย์เท่านั้น นั่นก็คือโปรโมชั่น One Time Per Price สำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับ จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ UC มาในราคาที่โคตรคุ้มเลยนะครับคุณผู้ชม และนอกจากนั้นนะครับ ทางร้านก็ยังมีกิจกรรม ที่จะแจก UC 5 รางวัลนะครับ เพียงคุณผู้ชมเนี่ยแชร์โพสต์โปรโมชั่นนี้ให้เป็นสาธารณะ และก็กดไลค์นะครับ คุณผู้ชมก็จะมีสิทธิ์ได้รับ UC จากทางร้าน Golden Termgame เลยนะครับ เรียกได้ว่าง่ายมากๆ ส่วนลิงก์กิจกรรมจะอยู่ที่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมไปกดกันด้วยนะ ง่ายๆครับ กดแชร์แล้วก็กดไลค์นะครับ ย้ำว่าต้องเป็นโปรโมชั่นหรือว่าแพ็คนี้เท่านั้นนะครับ เฮ้ย นี่มันสวนสนุก สวนสนุกที่อยู่บนบอลลูนนะครับ โอ้โห เฮ้ย น่าสนใจว่ะ มีสไลเดอร์ มีน้ำด้วยนะครับ มีสระว่ายน้ำ นี่มันสวนน้ำนี่ โอ้โห มีหลายโซนมาก
哎呀，你可麻烦。
โห คนลงมาเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ดูดิ เสียงเท้าเต็มเลย จัดการคนก่อนนะครับ เย้ โอ้ย เกือบไป โอเค ใกล้ๆยังมีเสียงเท้านะครับต้องระวังเดี๋ยวขอปั๊มยาก่อนเลย ขอจัดการคนให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่เราจะมาเล่นสวนสนุกนะครับ เพราะถ้ามีคนอยู่นี่เรายังเล่นไม่ได้นะครับถ้าเล่นนี่แตกแน่นอน อยู่ไหนนะ โอเคเอาชุดเกราะมาก่อน เอ้า แตก โอ้ยเรียบร้อยเลย โอเค รอบๆ โอ้ยอย่างดีด ไกลๆก็มีนะครับโอ้โห แต่นั้นใช้ M762 นะครับ จริงๆน่าจะใช้ปืนจานบินหรือว่าปืน UFO นะครับน่าจะนิ่งกว่า ต้องระวังเลยนะครับเนี่ย เหมือนเห็นตรงนี้แวบๆนะครับ โอ้ยดูดิคุณผู้ชมมันมีอะไรให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนี่ย เต็มไปหมดเลย โอเค อะไรวะเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ แล้วตรงนี้มีกล่องนะครับเปิดได้ เฮ้ย มีอะไรอ่ะ โอ้ มีปืนมีชุดเกราะโหสุดยอดเลย อันนี้น่าจะเป็นเวทีแดนซ์อะไรสักอย่างนะครับคุณผู้ชม นี่ครับมีลำโพงอะไรโหเต็มเลยครับ เฮ้ย เดี๋ยว ลอยขึ้นมาบนน้ำพุได้อย่างนี้เลยเหรอโอ้โห อันนี้เป็นโซนสวนน้ำนะครับ มีน้ำพุมีน้ำให้เราเล่นด้วย แล้วก็มีคนมาเปิดกล่อง ซึ่งน่าจะเป็นไอ้ตัวที่อยู่บนนี้ ว่าแต่ผมจะขึ้นไปยังไงวะ หาวิธีขึ้นอยู่นะครับ ใครยิง flare วะเนี่ย หรือว่าเขาโดดลงมาแล้วหรือว่าหนีออกไปแล้ว มันก็ไม่มีที่ให้ขึ้นนะครับ ขึ้นไงวะเนี่ย ฮึบ เฮ้ย เดี๋ยว มีเสียงเท้านะครับ ซึ่งผมเดาว่ามันน่าจะอยู่ด้านบน ขึ้นไปนี่ โดนดักยิงแน่นอนครับ โอเค เอาวะ มา เตรียมตัวนะครับ โอ้ย ว่าแล้ว ทำไมซื้อหวยแล้วไม่ถูกแบบนี้บ้างวะเนี่ย <laughs> ยืนดักเลยอะ โอ้เกือบไปครับ โอเค โอ้โหตัวนี้มีเกาะ3เรียบร้อยเลยครับ เอาละ น่าจะหมดแล้วนะครับ คราวนี้เราสามารถเล่นได้แล้ว ว่าแต่อันนี้อะไรครับเนี่ย <laughs> เครื่องมิกซ์เสียงดีเจ โห เอาแล้วครับ สวัสดีครับ ผมดีเจกิต จิตหงุดเงี้ยวครับ จะมาทำการเล่นดนตรีให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ โยโย่ นี่ครับ มันจะมีปุ่มให้เรากดนะครับ กดเสียงเพลงอะไรพวกนี้ แล้วก็สามารถ scratch แผ่น <laughs> scratch แผ่นทิดทิดทิดแบบนี้ได้นะ โอ้โห อย่างเท่เลย เต้นกันเลยครับ เต้นกันเลย สงกรานต์นี้ครับ เราเล่นคอนเสิร์ตไม่ได้นะครับ เราก็มาเล่นกันใน PUBG นี่นะครับ คุณผู้ชม นี่ครับ กดเลย นี่กดตามที่เขาบอกเลยนะครับ โห เพลงนี่อย่างตื้ดเลยครับ scratch แผ่น scratch แผ่นหน่อย เอ้ย นี่เพิ่มเสียงครับ เพิ่มเสียงสามารถปรับลดระดับเสียงได้นะครับ โห มันเล่นได้เพลินๆเลยนะครับเนี่ย เรียกได้ว่าผมอยู่บนเรือเหาะนี้ได้ทั้งเกมเลยก็ว่าได้นะเนี่ย เอาทุกคนนะครับ เต้นห่างๆกันหน่อยนะครับ เว้นระยะห่างกันหน่อยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ อย่าใกล้กันนะครับ ช่วงนี้โควิดระบาดครับ โอ้ย เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้ <laughs> นี่มันเรือเหาะนี่ อ๋อ แสดงว่าข้างหน้าเนี่ยมันคือเครื่องมิกเพลงเหรอ โอเค เท่านี้ก่อนแล้วกัน โอ้โห มีเต้นด้วยนี่ครับ ดีเจกิจ จิตหงุดเงี้ยว เอาละครับ คราวนี้เรามาดูอย่างอื่นกันบ้าง โอ้โห เรียกได้ว่าของที่ให้เราเล่นนี่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเวทีเหมือนกันเหรอ อันนี้อะไรเนี่ย กดได้ อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้มันเป็นมิกเซอร์นี่ โอ้โห นี่ใส่ น่าจะเป็นมิ้นท์ผสมมะนาวนะครับ น้ำมะนาวนั่นเอง อ๋อ นี่ครับ พอเราผสมเสร็จแล้วก็จะได้เป็นพวกน้ำยาอะไรพวกนี้นะครับ ใช้ในการเพิ่มเลือด <laughs> ว่าแต่มิกซ์น้ำมะนาวออกมานี่ได้ยาเม็ดนี่คืออะไรครับเนี่ย ส่วนอันนี้ก็เป็นที่ที่เรากดนั่นเองนะครับ อ๋อ ที่ที่เรากดตอนเป็นดีเจนั่นเองนะครับ นี่ครับ สามารถกระโดดเหยียบได้อย่างนี้เลย เยี่ยมเลย โอเค ขอดูกล่อง กล่องตัวนี้ก็จะเป็นจุดที่ใช้ในการสแคตแผ่นนั่นเองนะครับ โอ้ย M7 ครับ มีตรงไหนอีก ตรงกลางนะครับ ตรงจุดนี้ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ลอยได้ แล้วเอารถเต้น เต้นท่าอะไรของเขาเนี่ย โอ้โห dance dance สุดยอดเลย นี่ถ้ามากันเป็นตี้นี่มา dance กันอย่างนี้นี่น่าจะมันนะครับ นี่ ขึ้นมา dance ตรงนี้เลยครับ กลางเวทีเลย ว่าแต่ท่าเต้นของเขานี่บอกได้เลยว่าเซ็กซี่มาก มันไม่เข้ากับตัวผู้ชายเลย ถ้ามีคู่เต้นนี่น่าจะมันกว่านี้นะครับ อันนี้เต้นอยู่คนเดียว โธ่ นี่แหละครับคุณผู้ชมยุคโควิดนะครับ มันไม่มีคนเต้นด้วยครับ ก็เต้นคนเดียวซะเลยครับ นี่ เย่ โย โย โอ้ย เดี๋ยว โอ้โห ขึ้นได้สูงมากๆเลยนะครับ โอเค โอเค พอแค่นี้ก่อนสำหรับการเต้น เดี๋ยวนะ ว่าแต่เก็บกล่องไงวะเนี่ย เดี๋ยวเลย ไม่ต้องเต้นเก็บกล่องนะ โห จะมาเก็บกล่องก็ต้องเต้น โอเค ไหน กล่องนี้มีอะไรดีๆ โอ้ กระเป๋า3ครับ มี M4 ด้วย อ้าว เห็นว่ามียานบินไปบินมานะครับ นี่เราสามารถขึ้นได้นะครับ แต่ต้องรอ เวลานะครับอีก10วิ มาดูนะว่าเจ้ายานนี้มันไปส่งเราที่ไหน โอ้ยดูดิ ยานอวกาศอย่างเท่เลยอ่ะ แต่เราไม่สามารถบังคับได้นะครับ มันบินอัตโนมัตินะครับ นี่ถ้าบังคับได้นี่มันจะดีมากเลยนะ แต่ว่าแต่มันไปไหนครับ จะพาผมไปไหนเนี่ย เดี๋ยว แค่นี้เหรอ ต้องมาส่งแค่นี้ โอ้ยเดินมาก็ได้มั้ง ไม่เห็นต้องนั่งยานมาเลย อ๋อ ตรงจุดนี้นะครับ เป็นจุดที่ เราขึ้นมาไม่ได้นั่นเองนะครับ เราต้องขึ้นยานมาเท่านั้นนะครับเนี่ย โอ้โห ไอ้เราก็งงตั้งนานว่ามันขึ้นมายังไง แล้วก็มีกล่อง โอ้โห กล่องใหญ่ด้วยนะ ไอ้กล่องนี้น่าจะ drop ของจาก airdrop นะครับเนี่ย โอเค อ๋อแล้วก็มีปืนใหญ่นะครับ ซึ่งให้เดานั่นไงว่าแล้ว มันใช้ในการเด้งตัวนั่นเอง มาดูครับว่าจะเด้งไปไหน ลอยละลิ้วมาตกตรงนี้ โอเคผมรู้แล้วว่าไอ้ตัวเมื่อกี้มันมายังไง <laughs> มันเด้งตัวมานี่นี่เองนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ โหมดเฉลิมฉลองครบรอบ 2 ปีของ game for peace นะครับ หรือว่า PUBG Mobile Server จีนนะ มันก็จะมีอะไรให้เราเล่นเยอะแยะมากมายนะครับ นี่ครับ โอ้โห อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับเนี่ย โอเคครับ นอกจากนั้นนะครับ การอัปเดตของเซิร์ฟเวอร์จีนก็มีหลายอย่างที่อัปเดตเข้ามานะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะเลย แต่เอาไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับคุณผู้ชม ในคลิปหน้านะครับ ผมก็มีปืนใหม่ที่อัปเดตเข้ามาล่าสุดของเกม PUBG Mobile Server จีนนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นปืนที่โกงมากๆเลยนะครับ ไว้เดี๋ยวเราไปดูกันคลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโหชุดเท่มาก ยังกระจอมยุทธเลย โอเค บ๊ายบายครับคุณผู้ชม